เรามาเริ่มอัดกันตรงนี้แล้วกัน ให้ดูชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> ป๊บแป๊บป๊บแป๊บป๊บแป๊บ สายเหลืองครับ โอ้โห เฮ้ยบอมบาดยิงใครมาเมื่อกี้
เฮ้ยผมไม่ได้หลุดหายตัวเลยนะ
ไม่รู้รู้แล้วเมื่อกี้เห็นแล้วแต่มันยิงเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ ไม่งั้นเลือดคุณจะลดได้ไงไอ้คิวคุณหายไปเลยอ่ะ
ครับ
ต่อให้หายตัวแต่ถ้ามันได้ยินเสียงมันจะยิงสุ่มตรงนั้นทันที
คุณต้นกูให้ใส่ไอ้น็อตกับไอ้นั่นเสียงไว้แล้ว รู้มันยิงอะไร
วิ่งชนวิ่งชนตัวมันป่ะ
ไม่
ไม่ครับอยู่เฉยๆเลย
ไม่ใช่ไหม
หรือมันเห็นตรงนี้มีอะไรแบบมีเพื่อนมันตายหรือเปล่าไม่รู้จับสงสัยได้แล้ว
เป็นไปได้เป็นไปได้
เลยยิงสุ่ม เอาต้นแป๊บนึงขอวางนี่ก่อน หมดแต้มอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกดผิดอีกแล้วโอ้ ใครหายตัวอยู่หรอแป๊บนึงขอยืมก่อน
นี่ผมออกไปเก็บออกซิเจนได้ไหม
ใครหายตัวอยู่วะยืมขอยืมแป๊บนึง ฟรี เรื่อง อ๋อมันหายตัวมาตายอย่างนี้นี่หว่าเราไปยิงผิดเมื่อกี้ ยืมใช้เป็นประโยชน์ ถ้าเวลเยอะๆมอนเลือดเยอะๆจะมันกว่านี้ ตอนนี้ไม่ค่อยมัน เหลืองก็ปุ๊บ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 ปั๊บเลย คุณต้นไม่ต้องยิงเอาซิมูเลอร์ไปดักมันไกลมาก มันช่างมันมอนมันยืนอึนอยู่ ขอวางนี่ก่อนยิงก่อนยิงก่อนวางนี่ก่อน บังกูอีก ไอ้มอนบ้า
โอ้โหจบจีจี
แป๊บนะ โอเควางแล้ว น่าจะ55 นาที สองลูกหมด เลยเวลาหน่อยไม่เป็นไร เมื่อกี้เหลืองอ่อย ไอ้นี่ก็ไม่ใส่นะ งั้นเดี๋ยวต้องออกตอนนี้เดี๋ยวเราไอ้ครบเวลาแค่นี้แล้วกันไอ้น้องมันเรียกอะ ลงใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ แป๊บนึงแป๊บนึง พัว ไอ้นี่ก็เรียกจังเลย มีแต่เร่งกูจังเลย
ซิมเมอร์เลอร์รู้สึกเริ่มไม่แรงละ
ก็ได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
มันไม่แรงแบบที่คิดไว้แล้วล่ะ
แป๊บนะขออันนี้ก่อน เอาเฮ้ย อ้าวมันติดอะไรวะติดปะ มันตกลงหน้าวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอวางใหม่ โอเค ลงหน่อย นะขอเก็บนี่ก่อน รวดเดียว10ตก20กว่าอัน เฮ้ย อุ้ย400,000เมื่อกี้โอ้โหติดแก๊ส เหมือนมันโดนแบบทีเดียวตายยังไงก็ไม่รู้ แป๊บนะ ทันแบบนี้ รุบเกรียง โหยหายตัววงเบลเลอร์เลย เฮ้ย500,000หรือ2หรือ50,000มั้ง50,000มั้ง
ซิมเลอร์มันก็เข้า40,000นะเมื่อกี้แต่มันออกน้อยอ่ะไม่บ่อย
อ่า
โอ้ยอยากได้แรงๆเว้ย
มิลาดถือแรง บวก damage ถ้าเป็นสายไอ้ที่ผมเล่นบ่อยๆก็ประมาณ300% 300%อ่ะ โดยประมาณ ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว พอออกก่อนออกก่อน น้องมันเรียกแล้วเอาไปเอาคอมให้มันก่อนไอเอาโน้ตบุ๊กให้มันก่อน อะไรวะ เรียกกัน อันไหนก็เหมือนกันอะตอนนี้ พอค้ามารอบนี้จะมีแต้มเท่าไหร่ไม่รู้รอบที่แล้วมี10,000รอบนี้อะไรมีพิเศษบาโลด้วยก็ไม่รู้ รอบนี้ขอสัก 6-7 พันก็ยังดี โอเค วิ่ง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  เดี๋ยวค่าไป2,000โอเค เดี๋ยวมาใหม่